มาแนะนำนะครับโปรแกรม กดแผนอัตโนมัตินะครับ อย่างแรกต้องตั้งค่าแผงควบคุมตรงนี้ให้เป็นคีย์บอร์ดก่อนนะครับ เปลี่ยนจากเกมให้เป็นคีย์บอร์ด แล้วก็กดยืนยันไป เช่นแผน แผนที่ต้องเตรียมไว้ แบบโจมตีประมาณสี่รูปแบบ แล้วก็รับสองรูปแบบ อันนี้โจมตีแบบหลักที่ผมตั้งไว้นะ แล้วก็มี เอ ที เค ธรรมดา เอ ที เค บุกหนักสอง แล้วก็ แผนธรรมดาอีกสอง ส่วนวิธีการใช้งานครับ ให้เรามาไว้มาอยู่ที่หน้า Ranking Manager ก็ปล่อยไว้หน้านี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะกดกลางเกมก็ได้นะ ทีนี้วิธีเปิดหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ คลิกขวา Run Admin นะครับ พอ Run Admin แล้วสำหรับคนที่ลงใหม่มันจะมีการติดตั้งโปรแกรมนิดหน่อย แต่ถ้าผมติดผมติดตั้งเสร็จแล้วรอสักครู่ อันนี้ไม่ต้องไปปิดมันนะครับ มันก็จะให้ล็อกอิน อันนี้คือผมจะให้รหัสฟรี สำหรับคนที่อยู่ในคลับด้วยกดล็อกอินเลยครับ สมมติ แนะนำให้วางตำแหน่งไว้ที่มุมบนขวา ประมาณนี้ก็ได้ อันนี้พับลงไปเลย เริ่มก็กดเริ่มตรงนี้ได้ แต่ผมขออธิบายตรงนี้ก่อน แผนที่ผมตั้งไว้เป็นศูนย์ก็คือ ผมจะใช้แผนศูนย์เป็นแผนหลักใช่ไหมเดี๋ยวลองกดตรงนี้ก่อน นะครับ ศูนย์คือแผนหลักเก้าคือแผนรอง แปดคือบุกหนักเจ็ดก็คือบุกอีกแบบรูปแบบหนึ่งนี่ผมจะเขียนไว้แผนหลักบุกเมื่อ เราตามหนึ่งลูกมันก็จะเปลี่ยนมาเป็นแผนนี้เลย บุกหนักถ้าตาม ถ้าเรายังตามอยู่จนถึงเวลาเจ็ดสิบห้านาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับมันก็จะใช้เปลี่ยนเป็นอีกแผนหนึ่ง เล่น เล่นเซฟถ้านำอันนี้คือถ้าเรานำสามลูกมันจะมาใช้แผนเจ็ด แผนนี้ หรือเราจะเปลี่ยนปรับอะไรก็แล้วแต่เรา แล้วก็ รับเมื่อถ้านำหนึ่งลูกอันนี้อยู่ที่สถานการณ์นะครับเดี๋ยวผมรับ ส่วนรับหนักถ้านำอันนี้ก็ใช้แผนเดียวกันแล้วแต่ใครจะเปลี่ยน ทีนี้พอเริ่ม เดี๋ยวพับก่อน มาเนี่ยวิธีเริ่มมาอย่างนี้ง่ายๆหรือว่าจะกดไปขั้นตอนไหนก็ได้แต่ต้องเข้าโหมดนี้ก่อน เดี๋ยวผมกด ไม่ใช่ มันจะมีสถิติบอกด้วยนะครับว่าเราใช้แผนของเราทั้งหมด มันชนะมากน้อยขนาดไหนใช่ไหม แล้วก็ดูวิเคราะห์แผนที่ดีที่สุดเป็นแผนเก้า อันนี้ผมยังเปิดไม่บ่อย ถ้าเราเปิดบ่อยๆอ่ะมันจะ มันจะ reset มันจะ บอกว่าเราใช้แผนไหนดีที่สุดอะไรเงี้ยมันจะคำนวณอะไรของผม sharp หนึ่งเป็นแผนเก้า เจ็ด ศูนย์ แต่แนะนำถ้าใครเอาไปแล้วให้มันเหมาะกับแผนของเราก็กด reset สถิติครับ setting setting นี้ก็ สำหรับให้มันแจ้ง ข้อความไปยัง Discord เอามาใส่ตรงนี้นะครับ webhook หลายๆคนน่าจะรู้จัก เอามาวางใส่แล้วมันก็เซฟแล้วมันก็จะส่งข้อความเวลาจบเกม อ่ะผมผมเริ่มแล้วกันตรงนี้ล็อกอ่ะเดี๋ยวค่อยอธิบาย แผนสามารถ เพิ่ม preset ของเราได้อย่างเช่นผมแผนนี้ใช่ไหมผมบวก อันนี้ เอ หนึ่ง main ผมเป็นเห็นไหมครับแบบนี้ เอ หนึ่ง ผมเป็นแบบนี้โอเค เราสามารถสร้าง preset ได้ทีนี้ผมจะกดเริ่ม เริ่มก็ อย่างแรกมันก็จะคำนวณหน่อยนิดนึง มันแค่กดให้นะครับมันไม่มีผลอะไรกับเกมเพราะเราไม่ได้ยุ่งกับไฟล์เกมอยู่แล้ว มันอาจจะ ช้าหน่อยนิดนึงแต่ก็ดีแล้วล่ะครับอย่าให้มันเร็วเกินไปเดี๋ยวเครื่องจะค้างเอา จะเห็นมันจะบอก ถ้าเราอยากให้มันโชว์ล็อกตรงหน้าจอด้วยกดติ๊กตรงนี้นะครับชึบผมลองติ๊กดูนะ มันก็จะมีข้อความโชว์บนหน้าจอตรงข้างล่างสกอร์เราด้วย แล้วก็ถ้าเรา กดสตาร์ทกลางเกมนะ ผมกด Ctrl Shift S ก่อน Ctrl Shift S คือ Start Stop ตรงนี้นะครับ สมมติถ้าเราเปิดโปรแกรมช่วงกลางเกมแบบเนี้ย มันกดได้ไหมได้ครับ แต่พอเรากด Start แล้วให้เรากด Ready แล้วก็ Match อ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดู สมมติถ้าผมปิดแล้วนะเปิดขึ้นมากลางแล้ว เรามาเปิดกลางโปรแกรมใช่ไหมให้กด Start แล้วก็กด Match Start แล้วก็กด Ready นี่มันก็จะ เหมือนมันเฟกว่ามันเริ่มเข้าเกมไปแล้วอะไรเงี้ย เนี่ยระบบก็สแกนชื่อทีม ตอนแรกๆมันอาจจะยังสแกนไม่ถี่มาก เดี๋ยวรอดูครับ นี่มันบอกแล้ว มันสแกนได้ละก็จะมีชื่อขึ้นที่โปรแกรม นี่ไงครับ เวลาเรานำมันก็จะ มันจะมีโมเมนตัมด้วยนะระบบโมเมนตัมถ้าใช้แผนไหนแล้วยิงได้มันก็จะใช้แผนนั้นไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้เรานำหนึ่งศูนย์แล้ว แนะนำหาตัว เอ ไอ ก่อนโหด ทีมเราคืออ่อนมาก แต่แต่แต่ว่าแต่ละตัวนี่คือคือเป็นตัวที่ เอ่อ โอ้เห็นไหมโดนวิ่งแซงง่ายๆเลย ในประตูผมบวกหกเฮ้ยบวกห้าหรือเปล่า ถ้าไม่อยากให้โชว์เขียวๆตรงข้างล่างสกอร์ก็ติ๊กออกได้นะครับ ดูถ้าตัวนี้ ที่เสมออยู่ ตอนนี้ยังใช้แผนศูนย์อยู่นะ เพราะว่าสถานการณ์ยังแบบ ครึ่งๆกลางๆ เลวอน บอทตัวนี้สามารถเปิดได้ จนกว่าคอมเราจะดับหรือไฟดับนะครับ มันจะ กดให้เราเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ได้กด auto สามสิบ แมตช์ต่อวันใช่ปะ แต่ตัวนี้คือมันจะ ข้ามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะจบเกม ตอนนี้เรายังใช้แผนแรกอยู่นะครับ ถ้าแผนจะเปลี่ยนอีกทีตอน เอ่อเวลา แปดสิบ นาทีใช่ไหมที่ผมบอกรับหนักท่านำในนาทีที่ แปดสิบ หลัง แปดสิบ มันจะเปลี่ยนไปใช้แผนรับ แต่ถ้าใครอยากให้มันรับเร็วขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่เราจะตั้งเวลาเลย โอ้ยปี นี่ขนาดบวกห้ายัง เอ ไอ ดี ขนาดนี้ ตอนนี้ หกสิบ รอดูนะครับ แปดสิบ มันจะเปลี่ยนแผนให้ เราห้ามพับตรงไอ้แท็กติกที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าพับลงไป บอทผมมันจะสแกนไม่เจอนะครับ เพราะบอทผมมันจะอิง อิงจากว่าแผนไหนมัน active ทำงานอยู่อะไรเงี้ย อ่า ตอนนี้นาทีที่เราอะไรละ เจ็ดสิบสอง สามารถเปลี่ยนกลางคันได้นะครับเนี่ยตอนนี้เห็นไหม อ๋อไม่ใช่เออเจ็ดสิบห้าบวกหนักตามแปดสิบ มันไปเอาไปก่อนเวลาเหรออ๋อโอเคบอทน่าจะเนี่ย เพราะผมเขียนระบบ เอ ไอ เข้าไปด้วย ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มปลายเกมแล้วมันจะกด ไปใช้แผนลับให้เรา ซึ่งถ้าแผนลับก็แล้วแต่ใครจะมีแผนดีๆก็ ไปปรับเอาเองนะครับ ส่วนแผนที่ผมใช้ก็คือแผนประมาณนี้ แผนลับของผมก็แค่ ส่งกว้างให้ลดลงเล่นในกรอบลดลงมานิดนึง แต่ก็ยังบุกอยู่ไม่ใช่ว่ารับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เมนดี้ทำไมมองอย่างนั้นล่ะ สมมุติถ้าเราโดนตีเสมอมันก็จะกลับ มันก็จะปรับไปใช้แผนแผนปกตินะครับ แต่ถ้าเราโดนนำมันก็จะใช้เป็นแผนบุกหนัก บอทจะไม่กดบ่อยนะครับมันจะค่อยๆคำนวณค่อยๆกดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสถานการณ์ฉุกเฉินเราโดนนำหนักๆมันจะเปลี่ยนให้ทันทีเลย โดน เอ้า โดนหรือเปล่าเนี่ย นายประตูอ่อนจัด เลี้ยงกลับไปแบบนี้ก็หมดเวลา